ครับ ตอนนี้ก็เริ่มตกแต่งนะครับ ตอนนี้ก็เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้ปลายเดือนมีนาแล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็เราก็จะมา ตกแต่ง สีบ้านสวนต่อนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ เราก็จะทาเป็นสีขาวนะครับ ฝั่งข้าง นะครับวันนี้เราก็จะเริ่มสีขาว แล้วเดี๋ยว ดู ว่าถ้าเวลาเหลือเหลืออะไรยังไงเดี๋ยวจะทาข้างหน้าตกแต่งข้างหน้าสีขาวหมดเลยแต่ดูก่อนนะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ เราก็จะเริ่ม ทาภายนอกนะครับ เริ่ม ตกแต่งเริ่มทำให้มันสวยไปครับ อ่า นี่นะ ทาเป็นสีขาวนะครับ เราจะเริ่มทำเป็นคล้ายๆกับทรงโมเดิร์นตาม ตามยุคสมัยใหม่ ที่เขาเริ่มทำโมเดิร์นกันนะครับ นี่คือถ่ายก่อนเริ่มทำนะครับ สีขาวเบื้องต้น บ้านสวนนะครับ จะเริ่ม ทำเป็นจุดพักผ่อน ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ บรรยากาศขุดคลองไปแล้วปลูกมะพร้าวไว้เบื้องต้นนะครับ เราจะตกแต่งบ้านสวนต่อนะครับ เพราะว่า บรรยากาศตรงนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเราจะทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ